ก็โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ การแข่งขัน Xshot Online Competition ใน Server First Blood ครับ ระหว่างทีม OcaCha and Amity เจอกับทาง Condom by Unforced and Unfair ครับ กับแผนที่นะครับ กับแผนที่ป้อมยามกันดาครับ ก็นี่ครับ เราก็ดูกันต่อไปครับ เราดู loser ครับ ทางทีมสีฟ้าครับ สีน้ำเงินครับ Anacondom ครับ มีบีแมนโชครับ ผักต้มน้ำพริกแล้วก็ ชื่อ ชื่อแกอ่านยากแล้วก็พิงโซครับ ส่วนทางทีมสีฟ้าทีมสีแดงครับเป็น ทาง OcaCha ครับ มีโนบิตะ มีลิตตี้ มีฮีโร่ มีฟัก แล้วก็มีสวิงกิ้งครับ ชื่อเราบางทีครับอ่านกันไม่ได้เยอะครับ แล้วอันนี้ครับ มีร็อบบีโร่ครับเนี่ยปาระเบิดเข้าไปแล้วเป็นทางพิงโซเลตไปเก็บได้ก่อนแล้วหนึ่งตัวแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงินครับแล้วเนี่ยพิงโซเลตเจอแล้วเจอแล้วแล้วยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ แล้วแกก็มุดไปมุดไปครับ อยู่ที่จุด bomb B ครับใส่แว่นมันก็ดูไม่ถนัดครับ เราต้องถอดทิ้งทันทีครับ แล้วเนี่ยครับฟัก ฟัก พี ที อี เอส ซี ครับ แล้วนี่ครับก็มาเต้นกันต่อไปครับ นี่ก็นั่งรอดักรอฆ่าอย่างเดียวครับ แล้วทีนี้ก็นั่งแล้วน้ำพริกครับน้ำพริกครับน้ำพริกไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่าแล้วนี่ครับผักต้มครับ น่าจะกินคู่กับน้ำพริกนะ ก็ทางทีมสีน้ำเงินครับ Anacondom แล้วเนี่ยครับน้ำพริกไปเก็บสวิงกิ้งฟักก็ไปเก็บน้ำพริกแต่บีแมนโชครับโอ้เหลือเกินเก็บแล้วก็เก็บเก็บฟักก็เก็บล็อกดูไปแต่ผักต้มก็มาซ้อนทางลิตตี้ได้ครับแล้วตอนนี้ครับ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
กิ win แรกครับตกเป็นของทาง Anacondom ครับ ชื่อแกยาวครับเราไม่อ่านออกครับ ชื่อแกยาวเกินไปนะ ชื่อแกยาวเกินไปครับ ก็ใครที่ login ครั้งแรกครับสำหรับการเติมผลก็ได้ point ร้อยสามสิบ point นะฟรีๆไปก่อนครับไล่ไปก่อน แล้วสวิงกิ้งมาปาระเบิดแกเข้าไประเบิดแกเยอะเหลือเกินระเบิดเยอะระเบิดระเบิดระเบิดแล้วก็ระเบิดครับแล้วผักต้มไปเก็บฟักแล้วทางเก็บแม่ครับแล้วแถบมันบังครับเราแถบมันบังไม่เห็นครับน้ำพริกไปเก็บสุดตะสวิงกิ้งไปเก็บทางอะไรได้ไม่รู้ครับแล้วเป็น triple kill ของน้ำพริกครับที่ไปเก็บทางสวิงกิ้งกับบีบีโร่ได้ครับทำให้ทาง Anacondom ครับขึ้นนำไปแล้วสองต่อศูนย์เกมครับเราก็จับภาพกันไม่ทันแต่กีแท็บก็ขึ้นมาบางตาเราอีก แล้วนี่ครับมาแล้วครับ ทางตอนนี้ครับ ทาง Anacondom ครับ by Unfor and Unfair ครับนำไปแล้วครับสองต่อศูนย์ครับ ทาง ทางทีม OcaCha and Amity จะว่าไงครับ ชื่อแกก็อ่านกันยากเหลือเกินครับล็อบบีโร่ครับเราเรียกเขาอย่างนี้นะครับสำหรับคุณผู้นี้ครับ ชื่อง่ายๆก็แบบส่วนคนนี้ครับ เราอ่านว่าซิงแล้วกันครับ ชื่ออ่านยากมากครับ อันนี้น้ำพริกนะเหมือนเดิมครับน้ำผักต้มครับ และลิตตี้ก็นั่งนั่งอยู่นะและนี่ครับโนบิตะครับโนบิตะโนบิตะเจอระเบิดแล้วไปเต็มขาเลือดเหลือยี่สิบสามโอ้ยโหมันเจ็บเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกินแล้วโดนระเบิดก็ไปเต็มขาขาแทบขาดครับ แล้วก็เต้นกันก่อนครับเต้นกันก่อน อารมณ์ต้องทำจิตใจให้เบิกบานครับเลยเต้นกันก่อนนะ แล้วก็นี่ครับบีแมนโชก็ยังมานั่งขุดหลุมอยู่ครับไม่รู้ว่าหลุมอันนี้ครับเขาจะเอาไปฝังใครครับแล้วนี่รู้สึกว่าจะบุกกันแล้วรู้สึกว่าเขาจะบุกกันแล้วครับ รู้ว่าเขาจะบุกกันแล้วนี่ครับนี่ครับพิงโซเลตเราเรียกเขาว่าพิงเหลือเกินครับแกหายากเหลือเกินตั้งมาอย่างนี้ไม่สงสารคนพากย์แล้วพิงยิงครับเนี่ยครับแต่เป็นฟ้าเขาเอาลูกกระสุนไปยัดกระบาลทางพิงได้ก่อนแล้วหนึ่งตัวครับทำไม่ทันเนี่ยครับโอ้คาซ่าครับได้เปรียบไปก่อนแล้วหนึ่งตัวครับเก็บไปได้ก่อนแล้วนะหนึ่งตัวครับ และนี่ก็มานั่งประจำที่ของน้ำพริกครับสำหรับทางพิงครับ และนี่สวิงกิ้งครับสวิงกิ้งครับ มาแล้วและเจออยู่บนหน้าต่างครับอะไรเอ๊ะเอ๊ะมันอยู่บนหน้าต่างครับแล้วยิงทักไปแล้วก็กลับออกมาครับ ทางฟักก็ยังเหมือนเดิมนะ อย่าฝัดนะครับเราบอกแล้วแล้วบีแมโชไปเก็บสวิงกิ้งแล้วฟักก็ไปเก็บบีแมโชได้โดมิตะมาซ้อนทางพิงได้ผักต้มครับผักต้มครับผักต้มมือนี้มันโหดเหลือเกินครับไปเก็บเพอร์เฟกได้แล้วนี่ครับสิงครับสิงปาระเบิดเข้าไปแล้วก่อนจะก่อนจะปาผักต้มไปเก็บลิงได้แล้ว สิงก็ไปเก็บล็อบบีโลได้ครับโนบิตะก็ไปเก็บ สิงได้อีกครับซ้อนกันสวยครับสำหรับสองทีมนี้ครับแล้วเหลือผักต้มกับโนบิตะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเนี่ยยิงการเข้ามาเป็นผักต้มครับเอาทางโนบิตะล่วงลงไปครับทำให้ทาง Anacondom ขึ้นนำไปแล้วนะสามต่อศูนย์ครับไวเหลือเกินครับไวเหลือเกิน เดี๋ยวมากันอีกแล้วครับพวกนี้ครับ เกมแรกก็ดุก็เดือดกันแล้วมีการปา smoke bomb เข้ามาครับ แล้วก็นั่งครับ มีดแกก็เขียวเหลือเกินครับ ไม่ทราบว่าแกเอามีดไปตกถังสีที่ไหนมาครับสำหรับทางสวิงกิ้งครับ ส่วนนี้ครับขุดหลุมรอต่อไปครับไม่รู้ครับว่ากับขุดหลุมฝังใครครับสำหรับทางฟักครับแล้วกระโดดเข้าไปเผื่อเจอฮะ และนี่ครับถือหน้าไม้ไว้ครับ บ๊อบบีโลครับ อ่านชื่อแกอ่านยากแล้วมีคนไปเก็บสิงซีโฟไว้แล้วเอายังไงและนี่ครับสวิงกิ้งครับสวิงกิ้งโดนลิตเติ้ลแกแล้วฟักก็เก็บสวิงไปซิงไม่ได้ครับเนี่ยครับเพื่อนตายต่อหน้าครับมันยอมไม่ได้ครับเลยสวนนะครับเสียไปคนละหนึ่งตัวแล้วนะสำหรับทั้งสองทีมครับ แล้วน้ำพริกครับน้ำพริกครับอยู่ดีๆตะกี้แกก็เงือบไปครับ แกก็เงือบไปครับน้ำพริกครับและนี่ก็เต้นอยู่ครับผักต้มครับผักต้ม ผักต้มกับน้ำพริกยังอยู่ครับและโนบิตะครับแห่มากับพวกครับยกกันยอมาแล้วเจอแล้วยิงกันอยู่ยิงกันแล้วนี่ครับแล้วเป็นทางพิงก็เก็บโนบิตะไปได้ครับเห็นยิงยิงกันอยู่หลัดๆครับโนบิตะล่วงไปเฉยนะครับเพื่อนคงตกใจแล้วทางทางบีแมนโชครับแต่เราหน้านั้นล็อกเบอร์เลอร์ครับเอาระเบิดไปผลักอาน้ำพริกล่วงไปแล้วแล้วล็อกเบอร์เลอร์เข้ามาก็โดนสวิงกิ้งเก็บไปเนี่ยครับบีแมนโชโดนไปแล้วแล้วฟักก็ไปเก็บทางพิงโซเลตได้อีกแล้วนี่ครับเหลืออยู่คนเดียวหรือเปล่าครับผักต้มครับผักต้มครับโดดเดี่ยวผู้น่ารักอีกแล้วครับ ผักต้มครับเหลืออยู่คนเดียวครับ เขาคนนี้เขาจะเอายังไงครับจะโชว์หล่อเก็บหมดเลยหรือเปล่าครับ แล้วเนี่ยผักต้มเจอแล้วครับผักต้มเจอแล้วถือปืนนะถือมือแล้วถือมาเดินมาเดินมาเขาดักกันอยู่เยอะครับแล้วเนี่ยครับนั่งอยู่หลังกล่องหลังกล่องผักต้มเห็นแล้วแต่มันเยอะเลยก็ผักต้มเก็บไปหนึ่งครับเก็บล็อบโบเลอร์ไปได้แล้วเนี่ยครับแล้วยังเหลืออีกครับเนี่ยเหลือสองคนแล้วผักต้มก็ทิ้งกำแพงแล้วแล้วก็โดนสวิงกิ้งเก็บไปครับ เนี่ยครับ ทำให้ทาง OcaCha and Amity ครับขึ้นตีตื้นมาเป็น หนึ่งต่อสามนะ ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับสำหรับทางทีม OcaCha and Amity นะ เรียก OcaCha อย่างเดียวแล้วกันครับ ชื่อมันยาวเกิน ก็โอเคครับ ก็ยังอยู่นะ ทีมสีแดงครับ เนี่ยครับทีมสีแดงครับ อ๋อสีน้ำเงินนะอ๋ออนาคอนดอม อ๋อ สีน้ำเงินครับเป็นทางอ๋ออนาคอนด้าถูกแล้วครับอนาคอนด้าครับตอนนี้นำไปสามต่อหนึ่งครับ ชื่อก็มีครับผักต้มน้ำพริกพิงครับบีแมงโจแล้วก็สวิงครับส่วนทางอันฟอร์ครับมีฟักแล้วเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วสวิงกิ้งโดนระเบิดไปเต็มขาต้องฉากลงมาแต่ผักต้มไปเก็บลิตตี้ได้ครับเอาแล้วครับแล้วเสียไปแล้วครับสำหรับทาง ทีม OcaCha ครับแล้วเรียกฟักครับไปเก็บบีแมนโชได้เอาคืนมาได้เหมือนกันครับแล้วฟักยิงอยู่ครับฟักยิงอยู่แต่ก่อนหน้าจะฟักจะยิงจบตายแต่ไปกันสวิงที่ไปเก็บสวิงกิ้งได้แล้วฟักก็มาเก็บพิงได้โดมิตาก็ไปเก็บน้ำพิงได้อีกแล้วเนี่ยแหละครับเหลือกันกี่คนครับเนี่ยสำหรับทางทีมสีฟ้าเหลือสองคนครับเหลือผักต้มกับสวิงครับ ชื่อแกอ่านยากครับใครก็ได้ครับเขาไม่เปลี่ยนชื่อดีครับเรา กราบกรานอย่างสูงจะเป็นพระคุณกับคนผู้ภาคมากครับ เกมก็ดุก็เดือดครับแล้วเนี่ยผักต้มมาครับ ผักต้มครับ นี่ครับโอ้โหเหลือสามต่อสองครับทางทีม สีแดงนะ OcaCha นะเหลือสามครับส่วนทางทีมอนาคอนดอมเหลือสองครับ ก็เนี่ยครับก็ยังเต้นกันต่อไปครับหาหาหลักหาเหลี่ยมแล้วโนบิตะรู้จะเจอครับแล้วโนบิตะอยู่กับใครครับ โนบิตะอยู่กับรีบอลโลครับแล้วเข้ามากันแล้วครับเข้ามากันแล้วครับทางทีมสีแดงครับ ทางทีมสีแดงนี่ใช่ชัวร์ครับ OcaCha ครับตีตื้นขึ้นมาไปแล้วหนึ่งแต้มนะ แล้วเราเข้ามาครับแล้วโอ มีบอลโลเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแต่เพื่อนนำหน้าไปก่อนแล้วเนี่ยครับเจอผักต้มเก็บไปได้ผักต้มรอเลยกันผักต้มเก็บ double kill ไปครับสวยงามมากครับผักต้มจังหวะนี้นะแล้วแกก็กลับมาเต้นครับแล้วมาแล้วครับโนบิตะรู้สึกว่าโนบิตะจะรู้แล้วจะเจอผักต้มไหมเจอกันแล้วยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ยิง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 แต่ผักต้มครับรอเลยเกินครับเก็บไปสามครับสำหรับเกมนี้ครับ ทำให้ทางอันนา อันนาคอนดอม by Efron and Unfair ขึ้นนำไปแล้วนะสี่ต่อหนึ่งนะขออีก win เดียวครับเขาจะชนะครับขาดแน่นอนนะสำหรับ win นี้นะ แล้วก็ตอนนี้ครับเราเห็นครับว่า พี่แหนมแจกโค้ดกันรัวๆครับ แล้วก็มาครับสวิงกิ้งครับ สวิงกิ้งครับเดินเข้ามามีดแกก็เขียวมีแล้วแต่รีบอลโลครับเอาระเบิดไปยัดขา ขาผักต้มล่วงเลยครับเสียไปแล้วครับสำหรับทางทีมสีฟ้า นั่นคือทีมอนาคอน Anacondom ครับและบุกเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเจอแล้วเป็นสวิงครับไปเก็บโดมิตาแต่กระโดดระเบิดของสวิงกิ้งลงแล้วสวิงแล้วปักก็ไปเก็บทางบีแมนโชไปได้ครับแล้วเนี่ยก็บุกขึ้นมาครับปักก็บุกขึ้นมาทางที่บนแล้วมีการวางซีโฟนไว้เรียบร้อยครับมีการวางซีโฟนไว้ครับ ปักครับแต่น้ำพริกก็ไปเก็บไปได้อีกแล้วครับเมื่อกี้นะแล้วดูครับยิงกันอยู่ยิงกันอยู่แล้วเป็นลิตตี้ไปเก็บน้ำพริกแต่พิงก็ไปเก็บรีบอลโลได้เหมือนกันต่างคนต่างเสียครับต่างคนต่างเสียครับแล้วดูครับเนี่ยครับพิงครับพิงครับพิงครับแต่ก็แล้วก็โดนลงมายิงแล้วพิงหล่อเลยเกินเก็บฟังไปอีกหนึ่งคนแล้วแล้วครับลิตตี้ครับลิตตี้ดวลอยู่กับ ลิตตี้ครับดวลอยู่กับพิงครับสองคนเท่านั้นครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ สำหรับทาง ทีม OcaCha ครับต้องการ win นี้เพื่อยื้อครับส่วนทางทีม Anacondom ต้องการ win นี้เพื่อขาดแล้วมาเจอแล้วยิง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 เป็นทางพิงครับที่สามารถเก็บลิตตี้ไปได้และทำให้ทางทีม Anacondom by Unfair Unfair ครับ ไม่เอาชนะครับเพราะซีโฟมันหมดครับแล้วก็ครับทางทีม OcaCha ครับขึ้นมาตีตื้นมานะเป็นสองต่อสี่นะ แล้วก็ของพี่แหนมนะเราก็พานต่อไปครับแจกโค้ดกันรัวๆแล้วมาแล้วรีบอลโลถือหน้าไม้มาถือหน้าไม้มาแล้วแล้วก็โดดซูมอยู่ครับนี่ก็ดักซูมอยู่ครับสำหรับทาง สวิง ชื่ออ่านยากครับสวิงเนี่ย กระดักซูมกันไปครับสำหรับทางทีม Anacondom ครับ ส่วนทางทีม OcaCha ครับต้องบุกเข้าไปครับเพื่อขอ win คืนครับมาสักสี่ต่อสามครับยังน่ารักน่าลุ้นสำหรับเกมต่อไปนะ แล้วมาครับย่องมาสวิงกิ้งครับถือระเบิดไว้ด้วยมือหมายมั่นปั้นมือว่าจะปาแล้วปาไปแล้วปาไปแล้วแล้วก็เงียบ <laughs> ระเบิดมันได้ครับ แล้วก็มาแล้วเนี่ยโดมิตาไปเก็บน้ำพริกได้แล้วฟักก็ไปเก็บมีแมโจโดมิตาเป็น double kill ครับเก็บพิงได้อีกแต่ทางผักต้มก็เก็บฟักได้แล้วสวิงกิ้งครับสวิงกิ้งครับสวิงกิ้งถอยเข้ามาครับผักต้มผักต้มไปเก็บฟักได้นะช็อตตะกี้แล้วรีบอลโลเข้ามาแล้วซึงก็ยังอยู่ตรงนี้นะแล้วเหลือเนี่ยครับสามต่อสองครับสำหรับทางทีม OcaCha ครับเหลือสี่ครับสี่ต่อสองไม่ใช่สามต่อสองครับขอโทษด้วยครับเนี่ยครับเหลือผักต้มครับผักต้มกับทาง ซูปิงครับแล้วตูเราเรียกเขาสปริงแล้วเนี่ยครับผักต้มกับซูปิงรวมเข้ามาเป็นผักต้มที่เก็บรีบอลโลไปได้ก่อนแล้วหนึ่งคนแล้วเนี่ยครับรวมมาทีละสองครับแต่สวิงกิ้งก็ไปเก็บ ทางซูปิงได้แล้วโดมิตาเก็บผักต้มได้ครับทำให้ทาง OcaCha ครับตีตื้นขึ้นมาแบบไล่ๆมาแล้วเป็นสามต่อสี่นะ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ ตาหน้าถ้าเขาเปลี่ยนชื่อได้ครับเราจะเป็นพระคุณกับเรามากครับ แล้วก็เนี่ยครับขออีก win เดียวสำหรับทาง เนี่ยครับแล้วเปิดระเบิดไปรับตุนไปก่อนเปิดได้ตัวครับสำหรับโอซาส่วนโนบิตะครับเอาระเบิดไปฝากไปที่กระเป๋ากางเกงของทางนำบิ๊กได้แล้วฟักไปเก็บบีแมนโชแล้วบิ๊กโลเลยไปเก็บโนบิตะแต่บีแมนโชหล่อเหลือเกินครับระเบิดเป็น double kill ของเขาได้สวยเหลือเกินครับแล้วฟักมายิงอยู่ครับฟักเจอแล้วฟักยิงอยู่ครับฟักเอาไงฟักวางระเบิดไปแล้วหนึ่งทีแต่เพื่อนมันมากระหน่ำมากแล้วฟักต้องเอาตัวรอดแต่โดนซูวิงเก็บไปก่อนแล้วครับเอาปืนคู่เด็ดหัวไปแต่ทางสวิงกิ้งก็มาเก็บทางวิงกี้อยู่ด้านหลังได้แล้วเข้ามาแล้วสวิงกิ้งเข้ามาแล้วเลือดเหลือเยอะกว่าแน่นอนเลือดเหลือเยอะกว่าแล้วเข้ามาแล้วโดนซูวิงเก็บไม่ได้ครับเนี่ยครับทำให้ทางทีม Anacondom by Unfor and Unfair ครับเอาชนะไปได้ใน win แรกนะ ห้าต่อสามครับ โหดคิงครับโหดคิงฮะ เราลืมบอกไปครับว่านี่พี่แหนมแจก ระเบิดทองกับ เอ เค ทองครับเราฆ่ากันเพลินมากครับ ขออนุญาตทานน้ำหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอเขาเริ่มเกมต่อไปนะ เราก็เซตรีบครับเขาจะแข่งกันเราก็ไม่อยากกวนเวลาครับก็ รอครับ ช่องแชทครับถ้าเกิดได้ยินผมมาหลังสองนาทีไปแล้วอย่าปัดนะครับเดี๋ยวพี่แหนบเขาแจกให้แน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะ จริงๆแล้วก็ สิเริ่มเกมกันมา ให้เราแล้วก็ขอต้อนรับอีกครั้งครับเข้าสู่การแข่งขัน Xshot Online Competition นะในเซิร์ฟเวอร์ First Blood ครับเป็นเกมที่สองครับระหว่างทางทีม OcaCha and Amity เจอกับ Anacondom by Unfor and Unfair ครับ ก็ทาง win แรกครับทางเกมแรกนะเป็นทาง Anacondom ครับเอาชนะไปได้ก่อนนะห้าต่อสามนี่ก็สลับฝั่งมาครับทางทีม
รอเลยฟัง
OcaCha ครับมาแล้วเจอกับผักต้มขึ้นไปทำได้แน่ก่อนเอาระเบิดไปฝากเขาไว้ แล้วเนี่ยครับโนบิตะรอเลยเกินที่เป็น triple kill ของเขาครับเก็บทิ้งไปได้ผักต้มแล้วก็น้ำพริกครับกินกันแก้กันอร่อยแล้วมิตี้ก็เก็บบีแมโชครับแล้วเนี่ยครับสวิงกิ้งก็ไม่เก็บทางสวิงได้ครับทำให้ทาง
เจ็บเจ็บหนัก
เหี้ยเมื่อกี้แม่งเห็นตัวกูแม่งปาที่วางบีกูวิ่งเลย
ทีมสีฟ้าครับนั่นคือทีม โอคาชาครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็นห้าต่อสี่แล้วนะ
เอาโจมึงอยู่ไหนอ่ะอย่าวิ่งมั่วดิ
แล้วนี่มาซู
กูไม่มีตำแหน่งไงเฮีย
ซูวิงครับ
มึงไปดูข้างบนก็ได้
ชื่อแกอ่านยากครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้แกเลยดีไหมเนี่ย
เออดูกลางก็ได้มึงไปไปดูกลางดิ
แล้วรู้สึกว่าเนี่ยครับระเบิดอยู่ข้างบนระเบิดยัดเข้าไปข้างบนแล้วแล้วรู้สึกว่าจะเจอแล้วตามเข้าไปไล่ครับ
นั่นกลางดำแล้วมั้งเนี่ย กลางกลางกลางดำไปแล้วตัวนึง
และเนี่ยแต่ปักครับมาข้างหลังครับเก็บซูวิงไปได้ก่อน
ข้างล่างเรา ข้างล่างเราตัว
แล้วเนี่ยปักก็โดนระเบิดตัวหงายครับแล้วปักต้องไม่เก็บปักได้หนึ่งระเบิดเหมือนกันระเบิดมันเยอะมันแย่เหลือเกินแล้วเนี่ยครับ
เว้ยข้างล่างมึงไม่เก็บตรงกลางอะบีดำมาแล้ว
เข้ามายิงยิงอยู่ข้างในนะแต่โดนเซลวิงเก็บได้ส่วนลิบอลโลเข้าระเบิดปาน้ำพริกเลียนตีก็ไปเก็บบีแมนโดได้อีกแล้วเนี่ยผักต้มยิงอยู่ผักต้มยิงอยู่
ล่างเจ็บสอง เจ็บสอง พักใจเย็นพักใจเย็น ตัวนี้อยู่ตรงอยู่
ผักต้มครับผักต้มถึงกับชักฉากออกครับ
หลอยหลอยหลอย
แล้วสวิงกิ้งมาแล้วสวิงกิ้งมาแล้วสวิงกิ้งมายิงผักต้มร่วงเลยครับทำให้ทางตอนนี้ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทีม OcaCha ครับตีตื้นขึ้นมาแล้วเป็นห้าต่อห้านะ
ดูกลางไว้ดิ
โอ้ยเหี้ยปวดหัวว่ะ
แล้วก็ไปต่อครับห้าต่อห้าครับกำลังขวัญกำลังใจของทางทีม
เหี้ยรีบๆจบดิเหี้ยแม่ง
OcaCha and Amity ครับมาแน่นอนครับมาแน่นอนครับ
ปัญหาโคตรเยอะเลยบ้าน
ยาวมาเลย
เหี้ย
เกิด win นี้ครับเขา
ยาวไอ้พักยูบีพัก
ยังพอมีสิทธิ์ลุ้นลุ้นน่ารักน่าลุ้นกันอีกเยอะนะ แล้วก็ใจเย็นนะระเบิดมันเยอะมันแย่แล้วลิตี้ไปเก็บน้ำพริกรีบอลโลไปเก็บบีแมนโดแล้วไอไม่รู้ครับไปเก็บรีบอลโลได้ครับลิตี้เป็น
ไอ้กลางดันมา
double kill เข้าไปเก็บยิงโซเลตได้ส่วน
กลางพี่ยิงกลางพี่บักยิงกลางก่อนพี่
ซูวิงก็ไปเก็บลิตี้ได้ครับแล้วก็ฟักก็ไปเก็บผักต้มเป็น
ยิงกลางก่อน เออ
double kill ของฟักด้วยครับที่ไปเก็บซูวิงได้อีกหนึ่งคนครับ
เออ
จัดชนะไอ้ยี่
ทำให้ตอนนี้ครับ เร็วเร็วเหลือเกินครับ
วิ่งเดียวต่อวิ่งเดียวต่อวิ่งเดียวต่อวิ่งเดียว
ทางอนาคอนดอมบายอันฟอร์แอนอันแฟร์ครับขึ้นมาแล้ว
เดียวเดียวแพ้
วิ่งเดียวชนะเลย
ครับเป็นหกต่อห้าแล้วนะ นำมาด่วนๆครับ
วิ่งเดียวชนะเหี้ยแล้ววะ
บ้า
เดียวชนะ
นำมาแล้วอ่ะหลังจากเกมที่แล้วครับ
เราต้องเราต้องเอาให้ครบห้าไอ้เหี้ย
ทิ้งไปเยอะครับโดนนำไปเยอะนะ
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย ไหนมาบอกยาวสอง
ลุงปาควันแล้วนะกลางดูคนดิ
แล้วเขาก็ยังนั่งรอซุ่มครับแบบนี้มันบู๊เหลือเกินครับป้อมกันดาฮา
กลางคนดิเฮ้ยมา
และนี่ครับมันปิดก็
ใจเย็น
เต้นต่อไปครับ เธอสวยน่ารักเหลือเกินคิกุอโนเนะไม่เหมาะกับการรบอย่างยิ่ง ไม่เหมาะกับการเอามายิงกันอย่างยิ่งครับ
โดดเอ้ยลงลงมาดูห้องล่างคนดิ
ตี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 ถอยตีถอย ตีถอยมาเต้นข้างใน
ไปต่อครับก็ยังเงียบอยู่นะรอจังหวะเข้าทำครับ
ถอยมาเต้นตรงตัวเอเนี่ยตัวเอน่ะตรงตัวเอน่ะ
ทางทีมเนี่ยครับอนาคอนด้าครับ
ไอ้มึงมึงถอยมาเต้นที่วางนี่จะดูกลางไม่มีคนดู
อนาคอนด้า by Unfor and Unfair ครับต้องใจเย็นๆแล้วครับ
โอ้ยมึงค่อยรับก็ได้โอ้โหไอ้เหี้ย
คนโดนตีตื้นมาสาม win รวดครับ เสีย win หน้าไปนี่เขาเข้าอาการหนักเลยนะ ส่วนทางทีมเนี่ยครับตอนนี้ครับขึ้นนำแล้วสำหรับทางทีม OcaCha and Amity นะ ยังยังนั่งนิ่งยิงกันต่อครับ แกชั่นแกจ๋าเลยเกินครับสำหรับทางทีมซูวิงครับสำหรับซูวิงนะต้องก็ยังหามุมยิงต่อไปครับโดดเช็คไปเรื่อยครับนี่ก็เต้นครับออกกำลังกายครับเขามาจะได้ยิงได้ทันนะสำหรับทาง ริบโลนะ มือตะยังเหมือนเดิมครับ
ดูดิเหี้ยกูก็กังวลกลางว่ะ
นี่ริบโลครับ มันครับเนี่ยเกมมันอืดแล้วครับเพราะว่า สองฝ่ายเขาทำกันไม่ได้นะ
บอกเฮ้ย
กลางปลาแฝงมาแล้ว
นี่ไงโชว์ครับพยายามจะเข้ามานะ
มีตัว พักยูบีไว้
รู้สึกว่าจะเจออยู่ทางด้านบนแล้วบุกเข้ามากันแล้วเป็นนิตี้ไปเก็บนามิ
อย่ารีบตี้
ระวังเอ
ได้ก่อนครับศพแรกศพแรกสังเวยไปแล้วครับสำหรับ
ระวังเอ
ทางทีมอนาคอนด้าแล้วยิงกันอยู่ในตำแหน่งไปเก็บนิตี้แล้วเก็บนิตี้แต่เขายิง
ที่วางเจ็บที่วาง
แล้วเป็น double kill ของเขาเก็บสวิงกิ้งกับโนบิตะได้แล้วเนี่ยครับไล่ยิงกันอยู่ครับ
ที่วางที่วาง ที่วางสองเลย
ไปขึ้นบนขึ้นบนสอง
บีแมนโชกระโดดขึ้นไปยิงครับแต่มันไม่โดนครับแล้วเนี่ยครับซูวิงซูวิงเอายังไงครับแล้วผักต้มครับรอเหลือเกินแล้วไปเก็บรีบอลโลได้อีกแต่ฟัก
เฮ้ยอะไรวะใครเก็บของผม
รอกว่าครับเอาระเบิดยัดขาไปได้ครับแล้วเป็น
เฮ้ยโห
double kill ของเขาแล้วผักต้มไปเก็บฟักได้ครับ
เซ็งว่ะไอ้เหี้ย
ทำให้ทางทีมสีแดงครับตอนนี้ครับ
เล่นแม่งแข่งออนไลน์มึงยังรับไม่น่ารับโทรศัพท์
อ Anacondom by Unfair Unfair ครับตีตื้น
ไอ้เหี้ยชูให้เออโทษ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 
ตีเสมอขึ้นมาเป็นหกต่อหกนะ
ขอวินเดียวเนี่ย
ก็ยังต่อเนื่องต่อไปครับเกมต้องลุ้นกันยาวๆนะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับว่าออกจะออกฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินครับ
พักไหวว่ามึงอ่ะไม่ต้องมา
ตอนนี้ครับลิตตี้โดนระเบิดไปเต็มขาต้องฉากออกมาครับ
ใจไว้ก่อนใจไว้ก่อนเล่นก่อน เล่นไปก่อนเจ็บเล่นก่อน
โอ้โห ต้องฉากออกมาแล้วลิตตี้เจอแล้วลิตตี้ไปเก็บบิงได้แต่บีแมนโชมาตอนลิตตี้ได้สวยแล้วบีแมนโชครับไม่หล่อครับพอโดนโดนตักเอาระเบิดปาใส่กระเป๋ากางเกงล่วงเลยครับแล้วก็สวิงครับเอา
ยาวยาว
เฮ้ยเหลือสี่เบ็ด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 
ระเบิด ไปปาหัวทางรีบอลโลล่วงไปแล้วตอนนี้โนบิตะยิงอยู่
ปาปาระเบิดปาปาระเบิดไปตรงนั้นน่ะสี่เบ็ดเองสี่เบ็ด
แล้วโนมิตะครับโนมิตะครับโนมิตะล่วงไปแล้วอ๋อยังไม่ล่วงครับนึกว่าล่วงไปแล้วนะ
พัก โจไปมึงโจ
แล้วนี่ครับสวิงกิ้งไปเก็บสวิงได้แล้วฟักก็ไปเก็บน้ำพริกครับเนี่ยครับแล้วเหลือคนเดียวครับ
มา
เหลือคนเดียวแล้วครับโนบิตะ เหลือผักต้มครับแล้วก็สวิงกิ้งก็ไปเด็ดหัวผักต้มได้เป็นคนสุดท้ายครับ
เฮ้ยแตก
เรียบร้อยครับ แก้ซีโฟเรียบร้อยครับทำให้ทางตอนนี้ครับ OcaCha ครับ
ระวังบีนะไอ้สัตว์
แอนอามิตี้ครับขึ้นนำไปแล้วนะ เป็นเจ็ดต่อหกครับขออีก win เดียวครับเขาจะชนะขาดชัวร์นะ
เฮ้ยขอโทษนะกูเล่นไม่ได้กูแหลกบ้าจริงนะเว้ย
ชนะแล้วผ่านเข้ารอบต่อไปครับ
ข้างล่างกลางอะดูคนหนึ่งนะ
แล้วระเบิดปามาริบอลโลถึงกับพังงะครับแล้วเอา
เฮ้ยบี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 
ดีมาไว้ระเบิดระเบิดสูงเยอะ
ล่าไม้สูงไปกระโดดสูงไป
เยอะเลย
แล้วรู้สึกว่าจะเห็นแล้วแต่โนบิตะเนี่ยครับ
ปลาหลุมปลาหลุมดิ
รับศึกหนักโดนสโมกมา
เจ็บเจ็บ
แล้วฟักไปเก็บโนเบได้สวิงกิ้งก็ไปเก็บฟักได้เหมือนกันต่างคนต่างเสียแล้วโนบิตะรอเหลือเกินครับมายิง
เอ้ยหลุมหลุมหลุมเจ็บ สวยนะ ตัวหนึ่งเจ็บแล้วอยู่หลังกำแพงแตกเหมือนกัน
ซุย ซูฟิงครับล่วงไปครับถ้าเกิดชื่อจะหายากขนาดนี้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ตีด้วยเว้ย
ตัวเลยกลางวิ่งมาตัวหนึ่ง
ครับเราจะไม่หาแล้วบีแมนซีแมนโจเข้ามาเก็บ แต่ไม่ได้วิ่งล้านไปแล้วโนบิตะไปเก็บบีแมนโชได้ครับแล้วโนบิแล้วรีบอลโลก็เอาระเบิดยัดขาน้ำพริกล่วงไปแต่แต่ผักต้มครับหล่อเหลือเกินครับเป็น double kill ของเขาครับไปเก็บโนบิตะกับ
โอ้ยเหลือแปดสิบแปดสิบแปดสิบ หลุมหลุมหลุมแปดสิบโล
รีบอลโลได้ครับแล้วผักต้มครับเหลืออยู่ดวลกับสวิงกิ้งหนึ่งต่อ
หลุม หลุมแปดสิบ
โจใส่เลยโจใส่เลยอย่าวิ่งอย่างนี้เสียเปรียบ
หนึ่งครับ win นี้ครับ ต้องการแน่นอนครับทั้งสองทีมต้องการครับอีกฝ่ายหนึ่งยื้อชีวิตต่ออีกฝ่าย
สวัสดีครับไอ้
โอ้ควยเลย
หนึ่งครับเพื่อรัก เพื่อเอาชัยชนะแล้วก็เป็นฝ่ายที่ยื้อชีวิตครับ
เฮ้ยเบาๆหน่อย
มาเป็นเรื่องตอนที่เช้าอยู่
เป็นทางอนาคอนดอมบายอันฟอยอันแฟร์ครับตีตื้นขึ้นมาครับเป็นเจ็ดต่อเจ็ดครับ
หวยเหี้ยเมื่อกี้เสียสมาธิเลยสัตว์เอ้ย
ชั้นหนึ่งอ่ะไม่ใช่
แล้วเขาก็ปาระเบิดกันเข้าไปครับ
เอป่ะเอป่ะ
อันนี้ก็นั่งคุมเชิงครับ
บีบี ทางวิ่งอยู่ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเฮ้ยมันยังไม่ลง
ทางทีมอนาคอนดอมครับต้องยื้อชีวิตตัวเองเพื่อ win นี้ครับ
เฮ้ยกลางไม่มีคนดูเลยอ่ะ
win นี้เพื่อเสมอเท่านั้นครับ Win นี้เพื่อเสมอเท่านั้นนะบอกได้คำเดียวครับส่วนทางทีม OcaCha ครับต้องการ win นี้เพื่อชัยชนะของเขาครับ
ลงมาดูกลางคนดิ
ไอ้กบอยู่ข้างบนนี่ไง
ยังต้องสุขุมรอบคอบกันขึ้นนะสำหรับสองทีมครับ
ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งเมื่อกี้โทษไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
เมื่อกี้กูยิงหัวไปหลายเม็ด
รอเต้นกันต่อไปครับ เขาก็เต้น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 ครับ
แม่งเต้น
เต้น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 ครับเต้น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 ครับ ก็ต้องรอครับ
เอาไม่เหี้ยเลย
ทำใจครับ ช่วงนี้มันต้องช่วง
ใจเย็น
sleep time ครับ ช่วงเวลาแห่งการหลับครับ
ถ้าเบิร์ดเริ่มป่าแล้วเว้ยเห็นตัวก่อนครับป่า
แล้วรู้สึกเนี่ยจะย่องเข้ามาแล้ว
พวกแม่งเยอะพวกเหี้ย
ไปตรงนั้นตัวนึง
แล้วก็แล้วก็ย่อง ย่องแล้วก็ไม่ไปไหนครับ
กบล้อกบล้อ
ตรงไหนไปไหนริบอโลริบอโล โอเคครับ
ลงมาเว้ย
ริบอโลไปเก็บสวิงกิ้งได้แต่ทาง
เฮ้ยกลางกลางมาตัวนึงกลาง
เฮ้ยบีดันแล้วบีดันแล้ว
ตูปิงก็เอาระเบิดยัดไปของริบอโลไปได้นาบีก็ไปเก็บ
ที่วางบีไป
พี่
ฟ้าครับ
ที่วาง
พี่ถอย
แล้วลิตตี้ไป
บีคนนี้
ถอยถอยพี่
เก็บวีแมนโตได้ครับเอาแล้วครับเติมไปมาแล้วโนบิตาไปเก็บนาบีได้แล้วตูวิงกี้ก็เอาระเบิดไปปาขายเจตักตบแล้วเป็น
โอเค
เออขอแก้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 
double kill ของสวิงกิ้งที่ไปเก็บวิงได้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
ขอดิ คิตตี้
เป็น เป็นทาง OcaCha นะครับที่พลิกนรกจริงๆครับกลับมาเอาชนะ
โนบิตะครับโนบิตะ โนบิตะครับ
ทางทีม Anacondom by
แล้วเจอกัน
Unfor and Unfair ได้ครับ
โนบิตะครับโนบิตะครับ เรียกมากครับ
โหด้วยสกอร์ครับแปดต่อเจ็ดครับ สุดยอดจริงๆนะ